วาดรูปขายสติ๊กเกอร์ไลน์รับเงินทางไหน เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังค่ะ เรายังอยู่กันในซีรีส์ของการวาดรูปหารายได้เสริม ส่งขายสติ๊กเกอร์ไลน์นะคะ ซึ่งใน EP นี้นะคะ หวานจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่า เวลาเราขายสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วเนี่ยนะคะ เราจะสามารถรับเงินผ่านทางไหนค่ะ ซึ่งการรับเงินผ่านการขายสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยนะคะ เราสามารถรับเงินผ่าน Line Pay E Wallet ค่ะ วิธีการนะคะให้คุณล็อกอินเข้าไปที่ Line Creator Market ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะไปที่เมนูตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะคะ กดเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ คุณจะเจอกับแถบเมนูตั้งค่าบัญชีนะคะ ให้คุณเลือกไปที่ข้อมูลบัญชีการรับเงินค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงช่องทางโอนเงินเนี่ยนะคะ คุณสามารถเลือกเป็น Line Pay E Wallet ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ขายสติ๊กเกอร์ไลน์มาสักพักแล้ว เริ่มมียอดเงินเข้ามาแล้ว และต้องการที่จะเบิกเงินถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยนะคะ
เบิก
ให้คุณเข้าไปที่เมนูนี้เลยค่ะ ยื่นคำขอโอนเงินค่ะ ในหน้านี้นะคะ
ค่ะ
เขาจะโชว์ยอดเงินที่เราสามารถเบิกได้นะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกรอกเอกสารภาษีนะคะ หวานแนะนำว่าให้คุณไปกรอกเอกสารภาษีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กรอกเอกสารภาษีเนี่ย คุณจะเสียภาษีณที่จ่ายมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นยอดเงินที่โดนหักไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าคุณกรอกเอกสารภาษีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะโดนภาษีหักณที่จ่ายอยู่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และถ้าใครยังไม่เคยกรอกเอกสารภาษีของ Line Creator เนี่ยนะคะ หวานเคยทำคลิปสอนวิธีกรอกเอกสารภาษีไว้ให้อย่างละเอียดเลยนะคะ คุณสามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ และถ้าใครกรอกเอกสารภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะกดโอนเงินเรามาทำความเข้าใจกับข้อกำหนดของการยื่นคำขอการโอนเงินก่อนแล้วกันนะคะ
เนี่ย
ซึ่งรายละเอียดจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ คุณสามารถยื่นขอโอนเงินได้ก็ต่อเมื่อมีส่วนแบ่งมากกว่า หนึ่งพัน เยนค่ะ ถ้าคุณขายสติกเกอร์ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายอดเงินที่คุณได้เนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งพัน เยน คุณจะต้องรอให้ถึง หนึ่งพัน เยน หรือว่าเกิน หนึ่งพัน เยนก่อนนะคะ คุณถึงจะสามารถกดเบิกเงินได้ค่ะ บรรทัดที่สองนะคะ บริษัทเนี่ยจะโอนเงินให้คุณภายใน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่คุณกดยื่นขอคำโอนเงินค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาก็มีวันที่ระบุไว้ให้เลยนะคะ ว่าเราจะได้เงินภายในวันที่เท่าไหร่ อย่างในเคสของหวานเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเงินจะถูกโอนภายในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายนค่ะ แต่ว่าล่าสุดที่กดโอนเงินเนี่ยนะคะ หวานใช้เวลาแค่เพียง ยี่สิบ วัน หวานก็ได้รับเงินเข้าไปในระบบ Line Pay เรียบร้อยแล้วค่ะ bullet ที่สามนะคะ เขาบอกว่าเงินที่โอนไปเนี่ยจะเป็นยอดเงินที่โดนหักค่าธรรมเนียมการโอนเงิน และค่าธรรมเนียมอัตราแลกเปลี่ยนออกจากเงินส่วนแบ่งแล้วนะคะ ซึ่งการรับเงินจาก Line Creator เนี่ยนะคะ เรารับเงินเป็นหน่วยสกุลเงินเยนค่ะ มันก็จะมีเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนตามค่าเงินในช่วงที่เรากดเบิกเงินด้วยอะนะคะ ถัดไป bullet ที่สี่ค่ะ เราจะไม่สามารถยื่นขอโอนเงินในช่วงคำนวณยอดประมาณวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของทุกเดือน นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณจะกดยื่นคำขอโอนเงินหรือว่ากดเบิกเงินเนี่ยนะคะ คุณจะไม่สามารถกดในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของทุกเดือนได้ค่ะ คุณจะต้องกดวันที่ สิบเอ็ด ถึงสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะคะ และถึงแม้ว่าเราจะรับเงินจาก Line Creator เป็นเงินเยนนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรา กดโอนเงินเข้า Line Pay E Wallet แล้วเนี่ยเงินที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็นเงินสกุลบาทค่ะ และถ้าคุณทำความเข้าใจกับเงื่อนไขในการยื่นคำขอการโอนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะเบิกเงินนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มเขียวๆยื่นคำขอโอนเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่กดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจำนวนเงินในหน้านี้เนี่ยจะกลายเป็นศูนย์เยนแล้วค่ะ เพราะได้ทำเรื่องยื่นคำขอโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าใครมีแอปพลิเคชันบน Line นะคะที่เชื่อมต่อกับ Line Creator ไว้นะคะ เขาก็จะมี notification ส่งมานะคะว่าเราได้ทำการยื่นคำขอโอนเงินนะคะ และในวันที่เงินเข้าบัญชีนะคะ ก็จะมี notification เด้งขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ แจ้งว่าเงินเข้า Line ePay Wallet เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับการวาดรูปหารายได้เสริมส่งขายงานวาดเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยนะคะ ก็มีหลาย อี พี ให้คุณเรียนฟรีๆได้ที่ช่อง YouTube ผู้หญิงแก้มกลมเลยนะคะ ถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วสนใจอยากเรียนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเข้าไปในช่องผู้หญิงแก้มกลมในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเริ่มเรียนแต่ละ อี พี ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย digitalproduct การวาดรูปขายหารายได้เสริม การหารายได้เสริมในด้านต่างๆ เทคโนโลยีและ เอ ไอ ก็ติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ไอ จี และ Lemon แปด ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางนะคะหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย